บิ๊กซีจัดงานสุด Exclusive ต้อนรับซัมเมอร์ Mocktail Society Happy Summer at Big C ปีที่ 2 ดึงพันธมิตรเครื่องดื่ม 19 แบรนด์ชั้นนำของเมืองไทย มาจัดโปรโมชั่นพิเศษพร้อมเสิร์ฟความอร่อยรับซัมเมอร์นี้ด้วยเมนูม็อกเทลที่จะมาช่วยคลายความร้อนเติมเต็มความสดชื่น เย็นซ่าให้กับลูกค้า Big C ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมถึง 17 เมษายนนี้ที่ Big C Super Center ทุกสาขาทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของกิจกรรมได้ที่ www.bigc.co.th หรือ Facebook Fanpage Big C ค่ะ
ค่ะก็เป็นงานแคมเปญนะคะ Mocktail Society Happy Summer at Big C ปีที่ 2 แล้วเราก็จัดต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่2นะคะจากกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีในปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะการจัดงานแบบนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายนะคะกระตุ้นกำลังซื้อ แล้วก็เป็นการที่เราเนี่ยอยากจะสร้างสีสันนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้มา create เมนูนะคะรับเมนูม็อกเทลอร่อยๆแล้วก็สีสันสดใสจากที่ Big C แล้วก็สามารถที่จะมาพบกับสินค้าราคาพิเศษราคาดีๆนะคะจาก 19 แบรนด์ชั้นนำนะคะมาร่วมกันสร้างสรรค์เมนูดีๆตลอดซัมเมอร์นี้ค่ะให้กับลูกค้าของเราค่ะ โอเคค่ะสำหรับ ช่วง วันนี้นะคะวันที่ 28 จนถึงวันที่ 31 มีนาเนี่ยเราก็มีกิจกรรมพิเศษเลยนะคะพบกับบูธกิจกรรมเยอะถึง 19 บูธนะคะ19 แบรนด์นะคะที่จะมาร่วมสร้างสรรค์เมนูที่สาขาบิ๊กซีสะพานควายแห่งนี้นะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่เรา เรียกว่าเตรียมไว้ให้กับลูกค้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าไปทุกช่องทางนะคะทุกสาขาของบิ๊กซีทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นที่บิ๊กซีไฮเปอร์มาร์เก็ตมาร์เก็ตนะคะฟู้ดเพลสหรือว่ามินิบิ๊กซีนะคะที่รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ด้วยก็ทั่วประเทศเลยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 เมษายนค่ะ ค่ะจริงๆเรามีโปรโมชั่นเยอะเลยนะคะในภาพรวมเองเนี่ยถ้าลูกค้านะคะซื้อสินค้าที่บิ๊กซีสาขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะมาร์เก็ตแล้วก็ฟู้ดเพลสเนี่ยรวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะคะซื้อครบ 299 บาทนะคะในแบรนด์ที่ร่วมรายการก็ลดไปเลยทันที 20 บาทนะคะแล้วก็ถ้าไปที่สาขาของ Big C Mini นะคะซื้อแค่ 99 บาทก็ลดไปเลยทันที 10 บาทนะคะรวมไปถึงว่าถ้าซื้ออีกต่อหนึ่งนะคะซื้อครบ 299 เนี่ยเราก็มีกระติกน้ำเก็บความเย็นมูลค่าถึง 149 บาทแจกให้กับลูกค้าด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในแง่ของแต่ละแบรนด์เองเขาก็มีโปรโมชั่นที่จะรวมไปถึงของแถมนะคะของแจกพรีเมียมต่างๆเนี่ยรอลูกค้าไว้นะคะเพราะฉะนั้นการซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นร่วมกับแคมเปญใหญ่ของเราหรือว่าในแง่ของแต่ละแบรนด์เนี่ยสามารถเอาบิลเนี่ยกลับมาแลกพรีเมียมกับ ในแง่ของแต่ละแบรนด์ได้เลยค่ะค่ะก็ต้องบอกนะคะช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์อากาศเมืองไทยร้อนมากๆนะคะทาง Big C เองเนี่ยเราก็อยากจะเรียกว่าจัดกิจกรรมนะคะพิเศษพิเศษแล้วก็ สร้างสรรค์นะคะในแง่ของสีสันให้กับลูกค้านะคะก็มาร่วมกันค่ะมารับเมนูม็อกเทลแบบอร่อยๆสีสันสดใสที่ Big C นะคะแล้วก็มาร่วมกันสามารถที่จะเรียกว่ามาเลือกซื้อนะคะสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำ19 แบรนด์ของเรานะคะที่จะไปรังสรรค์ เมนูม็อกเทลที่บ้านนะคะร่วมกับครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอดซัมเมอร์นี้ได้เลยค่ะก็ ต้อนรับทุกคนนะคะ